มีคนบอกว่า คนที่มีชีวิตที่โรยรา คือคนที่หมดไฟ หมดความคิดริเริ่มที่จะก้าวเดิน หรือสร้างสิ่งใหม่ๆให้เกิดขึ้น ภาพของผู้สูงอายุ คืออีกมุมหนึ่งที่ถูกมองเป็นเช่นนั้น แต่นั่นไม่ใช่ความจริงเสมอไป เมื่อคำว่าไม่รู้โรย ถ้าเปรียบกับอายุเป็นเพียงตัวเลข หัวใจที่แกร่ง กับความคิดริเริ่ม และความสุขที่ได้รับมันสำคัญกว่า และสามารถพาเราก้าวข้ามผ่านวัยที่โรยราไปได้ ด้วยรอยยิ้ม แบ่งปันความสุขให้กับคนรอบข้าง อย่างไม่รู้จักเหนื่อย พร้อมที่จะลุยอย่างไม่รู้โรย
ลุยเลย ลุยไปตามใจเลย หากยังไม่หมดไฟ ใจเราพากายเดินทางไป บินไปให้มันสุดฟ้า ประสบการณ์เป็นแรงมุ่งไป ผ่านเวลาไปสู่จุดนั้น ลุยไปไม่ให้มันโรยรา แรงมาพร้อมด้วยพลังใจฮึดเข้าไว้ ลุยไม่รู้โรย อ่าฮะ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะ ในวัยเด็กนะคะ อุ๋ยเคยฝันว่าอยากจะเล่นดนตรีเป็นสักชิ้นหนึ่งค่ะ ลองคิดดูนะคะ เวลาบรรยากาศดีๆ และเวลาเราเล่นดนตรีให้คนที่เรารักฟังเนี่ย มันจะโรแมนติกขนาดไหนใช่ไหมคะ แต่จนแล้วจนรอดค่ะ โตมาขนาดนี้ก็ยังเล่นดนตรีอะไรไม่เป็นสักชิ้นหนึ่งเลยค่ะ แต่ว่ามีคุณลุงอยู่ท่านหนึ่งค่ะ ท่านคนนี้นะคะ สีไวโอลินได้เท่สุดๆ เก่งมากๆนะคะ แต่ละเพลงของท่านในเวลาสีออกมาเนี่ยไพเราะซึ้งกินใจสุดๆไปเลยค่ะ
ร้อยเอกประเสริฐเขียวภักดี อายุ 74 ปี หรือมิสเตอร์ไวโอลิน ที่ท่านได้รับฉายานี้นะคะ ก็เพราะว่าไวโอลินสำหรับท่านเนี่ยเปรียบเสมือนอวัยวะชิ้นที่ 33 ของร่างกายค่ะ คุณลุงประเสริฐเป็นผู้ชายที่มี 2 ด้านนะคะ ด้านแรกก็คือด้านที่แข็งแกร่ง ท่านเนี่ยเป็นทหารในกรมสรรพาวุธยศร้อยเอก ท่านเคยสอบชิงทุนทหารได้คะแนนอันดับหนึ่ง ได้ไปเรียนที่ประเทศอเมริกา 2 ปี แต่ท่านก็ยังไม่ลืมที่จะพกไวโอลินไปขับกล่อมให้ชาวต่างชาติได้ฟัง จนประทับใจไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะ ส่วนอีกด้านหนึ่งนะคะ เป็นด้านอ่อนโยนของท่านค่ะ เพราะว่าท่านเนี่ยเป็นนักดนตรีที่มีแนวคิดเป็นผู้ให้ ท่านได้เปิดร้านสาธุเหมาะดีที่ตลาดนัดจตุจักรมากว่า 20 ปีแล้ว ซึ่งท่านยังได้เปิดโอกาสให้ผู้ที่สนใจในดนตรี สามารถเรียนฟรีโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยล่ะค่ะ
แล้ววันนี้ล่ะค่ะอุ๋ยก็เลยตามเสียงไวโอลินนะคะมาที่บ้านคุณลุงแห่งนี้นะคะดูจากหน้าบ้านนะคะโอ้โหเห็นว่ามีรถโบราณจอดเต็มไปหมดเลยคุณลุงนี่ก็เป็นนักสะสมตัวยงเหมือนกันนะคะ ได้ยินเสียงไวโอลินแล้วค่ะนี่ก็แค่6 โมงเช้าเท่านั้นเองนะคะเดี๋ยวเราไปเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าค่ะ อ๋อ
เออ
คุณลุงประเสริฐสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มารบกวนแต่เช้าเลย
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
สวัสดีค่ะพี่ นี่คุณลุงเล่นดนตรีเล่นไวโอลินตั้งแต่เช้านี่คือเป็นอย่างแรกตื่นนอนมาเล่นเลยหรือเปล่าคะเนี่ย
ส่วนใหญ่จะเป็นไวโอลินมาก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 กว่าอย่างอื่นฮะ
ก็คือตื่นมาปุ๊บก็เล่นเครื่องดนตรีเลย
ใช่ใช่ใช่จับเลยจับเลย
โอ้โห แล้วการเล่นดนตรีแต่เช้าอย่างเงี้ยค่ะ มันได้อะไรบ้างอะคะ
เออโดยเฉพาะอย่างยิ่งเฉพาะไวโอลินนะ
ค่ะ
มันจะทำให้จิตใจของผู้เล่นนะหรือตัวเราเองเนี่ยมีความกระชุ่มกระชวยและมีความสดชื่นตลอดวันนะ
อืม
ตลอดวันเลยทำให้เราแบบ ไม่ค่อยจะโกรธใครโมโหใครได้ง่ายๆหรอก
แล้วพอลุงเล่นเสร็จปุ๊บเนี่ยกิจวัตรต่อไปของคุณลุงนี่คือทำอะไรต่ออะคะ
ก็คงจะต้องออกกำลังกาย
ออกกำลังกาย
ออกกำลังกายโดยที่ว่าจ็อกกิ้งนิดๆหน่อยๆแล้วก็แต่จะขี่จักรยาน
ลุงออกยังไงคะ ถ้างั้นวันนี้อุ๋ยขอไปขี่จักรยานกับลุงด้วยเลยแล้วกันนะคะ
ได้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 จักรยานมีข้างนอก
อ่ะ แล้วเดี๋ยวลุงจะใส่ชุดนี้ไปขี่เลยหรือเปล่าคะ
เออต้องถอดที่ต้องถอดไม่ได้เดี๋ยวใคร
อ๋อต้องเปลี่ยนชุดกัน
ต้องเปลี่ยนชุดหน่อย <laughs> เออ
<laughs> ได้ค่ะถ้างั้นเดี๋ยวอุ๋ยรออยู่ข้างนอกแล้วกันนะคะ
โอเคครับโอเคครับ
ค่ะ
ครับรอสักครู่
แล้วนี่ลุงขี่คันไหนอะคะ
เสริมหมอบฮะเสริมหมอบ
สำหรับท่านหนูยืมจักรยานตรงอันนี้นะคะ
โอเคโอเคขี่ได้ขี่ได้ขี่ได้โอเค
ไปเลยค่ะ นานๆได้ออกกำลังกายตอนเช้าสักทีนะเนี่ย
<laughs>
ลุยเลยลุยไปตามใจเลยหากยังไม่หมดไฟ
จะขี่ตามลุงไหวไหมเนี่ย ลุงรอหนูด้วยนะ
จ้าจ้า
ไปเลยค่ะ
ใจเราพากายเดินทางไป บินไปให้มันสุดฟ้าประสบการณ์เป็นแรงมุ่งไป ผ่านเวลาไปสู่จุดนั้น
โหยนี่เราก็ขี่กันมาไกลเหมือนกันนะคะเนี่ย
ครับครับ
สักกี่กิโลคะ
เออประมาณ10 กิโลได้ฮะ
โอ้โห
10 กิโล
เริ่มเมื่อยตึงๆขาแล้วแต่คุณลุงยังแข็งแรงอยู่เลยอ่ะ
ครับครับ ฮะฮะเพราะว่าออกกำลังกายอยู่เรื่อยๆ
อืม
ครับ
นอกจากขี่จักรยานแล้วเนี่ยคุณลุงออกกำลังกายอะไร
ก็มี
อื่นอีกปะคะ
ลูกอะไร ดัมเบล
อืม
ดัมเบล แล้วก็ เดินบ้างอะไรบ้างนะฮะ
อืมก็คือเป็นการดูแลสุขภาพร่างกาย
ใช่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 
แล้วสุขภาพจิตใจล่ะคะ
โอ้สุขภาพจิตใจดีมากเลยนะดีมาก
ด้านจิตใจ ดูแลยังไงอะ
พยายามไม่โมโหอย่างเดียวแล้วก็เล่นดนตรีด้วยมันเป็นดนตรีมันเป็นสารอย่างหนึ่งที่ทำให้ไปบำบัดฝรั่งเขาไปวิเคราะห์แล้วไปบำบัดโรคภัยไข้เจ็บ
ค่ะ เหรอคะ
แล้วก็ออกกำลังกายไปด้วยมันก็เลยทำให้เรามีความองค์ประกอบสองอย่างนี้ใช้ได้เลย
อื้อฮืออย่างงี้ก็แสดงว่า การออกกำลังกายของคุณลุงก็คือการดูแลสุขภาพร่างกาย ส่วนการเล่นดนตรีก็คือการดูแลสุขภาพจิตใจของคุณลุงนั่นเองใช่ไหมคะ
ใช่เลยใช่เลย
และประวัติการเล่นดนตรีของคุณลุงก็ไม่ธรรมดาเลยค่ะคุณผู้ชม แต่ว่าสงสัยเรื่องนี้เราต้องคุยกันนาน
<laughs>
กลับไปคุยกันที่บ้านดีไหมคะ
ได้ครับได้ครับได้ครับครับ
อะค่ะ
เมื่อเดินมาถึงหน้าบ้านของคุณลุงประเสริฐนะคะ อุ๋ยก็แอบสังเกตเห็นเครื่องดนตรีเต็มบ้านเลยล่ะค่ะแหม่สมกับเป็นบ้านของนักดนตรีจริงๆค่ะ
นี่เลยค่ะจุดแรกของบ้านศาลาพักใจ จะเห็นว่า มองเข้าไปข้างในก็มีเครื่องเล่นดนตรีชิ้นแรกแล้วนั่นก็คือ
แกรนเปียโนฮะแกรนเปียโนฮะกระท่อมน้อย
แกรนเปียโนเพราะว่าเครื่องใหญ่มาก
หน้ามันใหญ่
เอาเข้าบ้านไม่ได้เลยทำเป็นศาลาให้สำหรับเปียโนเลยเดี๋ยวเราไปฟังลุงเล่นเปียโนดีกว่านะคะ
ครับ ครับ ฮะครับ ครับครับเชิญฮะ
เพราะจังเลยค่ะลุง และอย่างนี้ลุงประเสริฐนี่เริ่มชีวิตการเล่นดนตรีมายังไงอะคะ
ถ้าถามว่าการดนตรีมันยังไงมันชอบอย่างกับเด็กนะหนูแต่ก็อายุ7
เหรอคะ
ขวบมา7 ขวบที่ทำระนาดเองนะ
อืม
เอาไม้ไผ่มาเรื่อยๆขอโทษเนี่ยเป็นแผลเลยเรื่อยพลาด <laughs> ทำเองทำเองสมัยเป็นเด็กไม่รู้เรื่องโดเรมีฟาซอนหรอก
ทำเองหมดเลยเหรอคะ เส้นทางการเล่นเครื่องเล่นดนตรีแต่ละอย่างเนี่ยไม่เคยไปเรียนเลย
รู้สึกจะไม่มีครูนะสมัยก่อนเนี่ยมา20 ปีในอดีตนะไม่มีสถาบันหรอกไม่มีสถาบันไม่บ้านนอกไม่มี
อย่างนี้ ค่ะ
ใช้ศึกษาจาก แอบครูพักลักจำอะไรอย่างเงี้ย
เมื่อกี้อุ๋ยแอบเข้าไปดูแว็บนึงแล้วค่ะเห็นว่ามีเครื่องไวโอลินเยอะมากๆเลยนะคะแล้วก็มีรู้สึกจะมีที่กำลังรอซ่อมด้วยใช่ไหมคะ
ครับครับครับ มีแต่เครื่องอะไรมันยังไม่มา
อ๋อ
แต่มีก็มีบางชิ้นอันพวกหย่องพวกอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็เห็น
ทำได้
บางเครื่องลุงบอกว่าเป็นหมื่นๆเลย
กว่าฮะหลายหมื่น
น่าดูแล้วค่ะเดี๋ยวให้คุณลุงไปเปลี่ยนชุดก่อนละกันแล้วก็คุณลุงพาหนูเที่ยว
<laughs> ได้ได้ได้ลูกได้ได้
ชมเครื่องไวโอลินในบ้านด้วยนะคะ
ได้ได้ได้
ค่ะไปค่ะ โอ้โหแต่งหล่อเลยนะคะวันนี้
<laughs> ขอบใจ thank you <laughs>
โอ้คุณลุงเดินลงมานี่ก็มีเครื่องเล่นดนตรีนี่อยู่ กะติดฝาผนังเลย
ปกติแล้วมันไม่น่าจะอยู่ตรงนี้มันไม่มีที่เก็บ <laughs> กูจะไปรวมกันข้างในนะเลยก็เอามาห้อย
ไม่ เพ
ซะเลยตรงนี้
ราะว่าเยอะมาก
มันเยอะ
อ่ะไหนลุงพาหนูชมบ้านหน่อยค่ะ
อ่า
ลุยไม่รู้โรย
อันนี้เขาเรียกโมง
ค่ะ
อันนี้โมงนะฮะเนี่ยเป็นโมงตัวนี้แพงมากเพราะว่ามันเป็นโมงทุบไม่ใช่โมงหล่อไม่ใช่โมงหล่อ
เมื่อกี้หนูแวบไปดูเห็นพี่เขาทำกับข้าวอยู่เดินเข้าไปอ้าวในห้องครัวก็มีเครื่องดนตรีด้วย
เหรอ อ่า อ่า อ่าใช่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 
ขนาดในครัวนะคะทำกับข้าวไปนี่คุณลุงเขาก็เล่นดนตรีไปด้วยอันนี้เป็น
<laughs> อันนี้อันนี้กีตาร์
กีตาร์
อะคอสติก
ค่ะ ตัวนี้นี่
อันนี้ไฟฟ้า
กีตาร์ไฟฟ้านะคะ